ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการพริ้งกับพวกเรา
ห้าพิธีกรสาวต่างสไตล์จ๋ายศินี โมเมนภัสสรครูเงาะรสคน หนูดีวนิสา เกตธัญมัย รวบรวมเคล็ดลับเพื่อความสวย ทั้งภายในภายนอก ตั้งแต่หัวจรดเท้า เอาใจคุณผู้หญิง ในพริ้ง
อืมเรียกว่ารายการน้องใหม่ทางช่องสามนะคะก็จะออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีค่ะออกอากาศไปตอนแรกแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ครับ อืม
วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นตอนที่สองใครได้ชมคงจะชอบนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงค่ะที่ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยจะพริ้งตั้งแต่หัวจรดเท้ารวมทั้งพริ้งจากภายในสู่ภายนอกอีกด้วย
ครับ โอ้โฮอันนี้เนี่ยสำคัญนะครับอืม
ค่ะวันนี้ตัวแทนของพิธีกรนะคะรายการนี้มีห้าท่านด้วยกันแต่วันนี้มีมาสามท่านนะคะสวัสดีค่ะคุณจ๋า
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
คุณเกศและก็ครูเงาะนะคะ
ะ
ครับ
ซึ่งแต่ละพิธีกรเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าบุคลิกใน
สวัสดีค่ะ
อืม
แต่ละหัวข้อในแต่ละประเภทนะคะ
เนื้อหาเนี่ยคนละ
ค่ะ
เออ
แนวกันเนาะ
คุณจ๋านี่ก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ เรื่องของสุขภาพอาหารการกินค่ะ
สุขภาพ อืมค่ะ
อา
ของเกดนี่ก็ดวงชะตาการอ่านค่าพยากรณ์แล้วก็ฝืนดวงค่ะ
อ๋อค่ะ
เออเสริม
ครูเงาะ
ของเราเป็นเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็ความมั่นใจจากภายใน
ค่ะซึ่งครูเงาะนี่ก็เทรนดาราช่องสามกันมาเยอะมากเลยทีเดียวนะ
อืม <chuckles> แต่วันนี้ไม่มา สอง ท่าน ก็คือคุณหนูดีกับ
ค่ะ
เอ่อ คุณโมเม
น้องโมเมค่ะใช่
ค่ะ
ค่ะ
ก็
คุณโมเมนี่ก็มีเรื่องเกี่ยวกับแต่งหน้าใช่ไหมแต่งตัว
แต่งหน้าแต่งตัวค่ะแล้วก็พี่หนูดีจะเป็นเรื่องการจัดระบบระเบียบของสมอง
ค่ะ
ค่ะ
รูปแบบนี้เป็นยังไงคะในการนำเสนอแต่ละช่วง
อืม
ก็เป็นรูปแบบของ Variety นะคะ เป็นรายการพูดคุยกันเหมือนกับว่ามีเพื่อนสาวมานั่งพูดคุยกัน แต่ละวันเราจะมีสาม topic กับสอง tips ก็คือจะมีเรื่องใหญ่ๆสามเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็สลับสลับปรับเปลี่ยนกันไป จะมีทิปสั้นๆอีกสองทิปค่ะ
อื
อืมเรียกว่าแต่ละพิธีกรก็จะเป็นกูรูในเรื่องนั้นๆเลยทีเดียวนะคะ
ม
ใช่ค่ะ เรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าเนาะมาแชร์มาแชร์ความรู้กัน
มาแชร์มาแชร์ความรู้
บางทีเราไม่รู้เราก็จะวิ่งไปหากูรูตัวจริงมาให้อย่างนี้ค่ะ
อืม
เออค่ะเห็นบอกว่าสาวๆส่วนใหญ่ชอบเปลี่ยนตัวเองในช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว
สาวๆต้อง ไม่ต้องรอปีใหม่ค่ะ
ไม่ต้องรอ
เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะเรา
ไม่ต้องรอ
อืม
หายใจเข้าเราก็หายใจออกก็เริ่มต้นใหม่ได้ทุกเวลาค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราพลาด
เออ
อืม
ไปแล้ว เอ้ยเราตั้งใจจะลดความอ้วน
ค่ะ
พลาด
พลาดไปกินแล้ว
อ่า
หายใจออกปุ๊บเริ่มใหม่ได้ทันทีไม่ใช่
ไม่ใช่ว่ากินต่อให้หมดไม่ใช่ว่าพลาดไปแล้วต่อให้หมดเลยแล้ว
ไม่ต้อง
ไม่ใช่
กันอย่างนั้นไม่ใช่
บางคนจะชอบเป็นพลาดแล้วอ้าวไหนๆพลาดแล้วพลาดเลยแล้วกัน
ไหลไหลไง
อืม
แล้วไหล
ไหล
อืม
ยาว
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อแล้วเนื้อหาเรื่องราวที่เราพูดคุยเฉพาะในเรื่องของเอ่อการโหราศาสตร์ใช่ไหมคะ
ครับ เสริมดวง
ค่ะ
เสริม
ค่ะ
เสริม
ของคุณ
ดวงนี่
ดวง
เกศ
เอ่อเนื้อหาจะเป็นยังไงคะ
ก็คือเนื้อหาเนี่ยเกดจะบอกเลยว่าในเรื่องของดวงชะตาเนี่ยคือค่าสถิติ
อ่า
อืม
แต่โชคชะตาเราคือผู้ขับเคลื่อน
ค่ะ
และเรื่องดีๆเชื่อเรื่องไม่ดีเราต้องฝืนแล้วเราสามารถฝืนได้เพราะส่วนตัวเนี่ยดวงร้างคู่แล้วฝืนจนมีความรักน่ารักมาสิบสามปีแล้ว
อื
อ๋อ
อ่าก็มีได้เหมือน
ม
โอ้ใครที่ชอบ
กัน
ใช่
ดูมงดูหมอผู้หญิงชอบเลยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เอาต้องมีสตินิดนึงนะ
อืม
ต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องมีการ
มี
ใช่
เทคนิคฝืนดวงด้วยนะทำยังไงอ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เบสคือให้ชีวิตของเราอยู่บนพื้นฐานการใช้ชีวิตจริงๆ
อื
ตอนจ๋าจะแต่งงาน
อืม
มๆๆ
จ๋าก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปจ๋าไปถามพี่เกดบอกว่าพี่เกดเขาใช่เนื้อคู่ไหมอ่ะพี่เกดบอกดีขนาดนี้ไม่ใช่เนื้อคู่แล้วจะไปเลิกกับเขาเหรอจะบ้าหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อครับๆ
ไม่ใช่ อย่างนี้คือมันมันต้องอยู่ที่เราด้วย
เนื้อคู่ต้องถามใจตัวเองไม่ต้องถาม
เออ
อื
ใคร
ค่ะ
กลเม็ดแม่หมอแพรวๆมากจริงๆค่ะอยากให้รู้
ม
เดี๋ยวจบรายการแล้วขอดูหน่อย
ครับ แล้ว
นี่
ผมสงสัยนะ
ตรงนี้แหละ
แล้วเป็นคนที่เป็นพ่อบ้านล่ะครับคุณจ๋าคุณเกศคุณ
เออ
เอ่อสำหรับ
เงาะแล้วผมดูได้ไหมสมมติ
ดูได้ค่ะ
ดูได้ค่ะดูได้
เรียกว่าต้องดูดีกว่าจะได้รู้ทั่น
ใช
เออเรื่องผู้หญิง
รู้เท่าทันถูก
รู้เท่าทัน
จะได้
เออ
ต้อง
รู้จักผู้หญิงมากขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ รู้วิธีที่จะได้ปฏิบัติกับเขาได้ถูกต้อง
คะ อ่าเอาอกเอาใจแล้ว
ใช่
อืม
ทำให้เขาอยากเอาใจเรามากขึ้นยังไง่ดี
ใช
ใช่ ที่บอกว่าผู้หญิง
เออ
อ๋อ
เข้าใจยากก็จะได้เข้าใจมากขึ้น
อ๋
อ่า
อ๋อค่ะแล้วเรื่องของบุคลิกภาพส่วนใหญ่เรา
อผู้ชายก็ดูดีนะ
ค่ะ
จะเอาเรื่องของปัญหามาที่ผู้หญิงมีปัญหาไหมคะหรือไงคะคุณเงาะ
คือจริงๆแล้วค่ะ ทุกวันนี้ว่ากันด้วยมวลรวมนะ
ค่ะ
ผู้หญิงนะคะมีความเคารพตัวเองน้อยลง
อืม
นะคะ อย่างเช่นสถิติที่บอกว่าผู้หญิงไทยเนี่ยยอมรับการถูกทำร้ายมากเป็นอันดับสองของโลก
ค่ะ
นะคะ
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้มันมาจากความที่เราอะค่ะไม่เคารพตัวเอง เทคนิคของเราอะค่ะเราจะไม่ได้มาบอกว่าจงเคารพตัวเองนะอย่างงู้นอย่างนี้ใครๆก็พูดได้แต่เทคนิคของเราอะค่ะเราจะบอกเป็นขั้นตอนเป็น
อ่า
how to เลยค่ะว่า
อ๋อ
หนึ่งทำยังไงสองทำยังไงสามทำยังไง
อืม
ทำยังไงถึงจะเกิดความรักและเคารพตัวเองอย่างแท้จริง
อื
อ๋อค่ะ
อืม ค่ะ
ม
ส่วนคุณจ๋าก็เรื่องของเอ่อออกกำลังกายสุขภาพ
ใช่ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกมาตลอดว่าถ้าผู้หญิงเราชอบบอกว่าอยากสวยอยากผอม
อืม
อืม
แล้วก็นั่งเฉยๆแล้วก็
อืม
อืม
ทานนู่นทานนี่ไปตามใจปาก ซึ่งจริงๆ ถ้าอยากสวยอยากผอมต้องเริ่มเลย ต้องตั้งใจต้องทำเอง
อืม
แล้วก็
อ๋อ
อืม
หลาย ๆ อย่างมันจะเป็นเรื่องอย่างที่คุณง้อบอกทุกอย่างเป็น how to หมด เราจะไม่มาบอกว่าต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้
ค่ะ
เราจะพูดทุกอย่างตามความเป็นจริงต้องทานยังไง
อืม
ทานให้ได้ตามความเป็นจริงออกกำลังกายยังไงที่จะออกได้ทุกวัน
คิดยังไง
และอร่อยด้วยนะคะไม่ใช่
อืม
อร่อยด้วยใช
แบบว่าเราจะมา
่ถูก
อ๋อ
กินแต่
ต้อง
ค่ะ
มีประโยชน์แต่ไม่อร่อยนะ
ค่ะ
ใช
คะ
ค่ะและ
่
อืม
ที่สำคัญก็จะได้กำลังใจด้วยจากพิธีกรทุกๆท่านเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อืมครับ
เอ่อก็วันพฤหัสบดีวันพรุ่งนี้นะคะก็ชมกันได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีทางช่องสามใครอยากจะพริ้งอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ
อืม ครับ
ขอบคุณ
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 มากค่
มากค่ะ
นะครับ
ะ
อยากพริ้งต้องดูนะครับพี่แหม่มครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปพูดคุยเลยค่ะ
พรุ่งนี้ดูหน่อย <laughs> เราพักครับกลับมาช่วงหน้าตะลุยกองถ่ายนะครับวันนี้เป็น fitting ละครสุดแค้นแสนรักและสามีตีตราครับส่วนเก็บตกวันนี้เป็นเรื่องของหนาวนะครับหน้าหนาวมาแล้วครับกับคุณกะละแมพัชรศรีครับ